ำตรงนี้ให้น้องเพราะอะไรเพราะอยากซื้อรถ
อยากได้
ใช่เราอยากซื้อรถบ้านให้น้อง เพราะว่าน้อง ที่เล่าให้ฟังแล้วเนาะที่ วันไหว้ครูที่ลพบุรีที่น้องเล่าให้ฟังว่าน้องไปหาหมอเนาะ <coughs> ไปหาหมอเสร็จปุ๊บน้องก็หมอก็บอกว่าไม่ให้อั้นแล้วนะเพราะว่ามันอันตรายแล้ว เพราะด้วยความที่ว่าเป็นลิเกเนาะเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ <coughs> ห้องน้ำอ่ะบางที่มันก็ลำบากบางที่มันก็ไกลนะคะอย่างเมื่อคืนนะก็ไกลนะ ไกลเลยแหละ ไกลเกินที่แบบว่า น้องจะเดินเข้าไปเข้าอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนมากก็จะไกลแล้วก็ไม่ค่อยโอเคตรงนี้ นะคะไม่ค่อยโอเคตรงนี้ วันนั้นนะน้องก็พูดก็เล่าให้ฟังแล้วน้องก็บอกว่าหนูว่าบอกกับยายไปแล้วว่าปีใหม่อ่ะหนูว่าอยากได้เพราะว่าหนูอยากแบบ หนู มันจะต้อง save อะทุกคนมันจะต้อง save เรื่องของรถบ้านนะคะ save ว่าตัวเอง จะต้องมีห้องน้ำเนาะมีห้องน้ำให้น้องซึ่งน้องก็พูดแหละว่า หนูไม่อยากได้อะไรมากหรอกหนูก็บอกกับยายว่าหนูเอาแค่นั้นแค่มีห้องน้ำมีห้องแต่งตัวมีแบบไม่ต้องแบบมีองค์อะไรขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย คือแบบไม่ได้ว่าเลิศหรูอลังการเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น ประมาณนี้นะครับก็เลย เป็นที่มาของ ไอเดียว่าเฮ้ย เราทำให้น้องได้ไหมทุกคนเราทำได้นะครับโดยที่ พี่ก็คิด ว่าถ้าเราเอาเงินมาต่อเงินเพราะว่าทุกครั้งที่เราโดเนทให้น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเรื่องมง เรามักจะรวมพลังกันได้เยอะมากนะคะพี่มาก ของพี่พี่ก็มองว่าพี่ทางทับหน้าเราก็อาจจะต้องทำอย่างนี้อาจจะร่วมกันโดเนทลงทุนให้น้องนะครับลงทุนในเรื่องของค่าจัดงานค่าจ้างนะครับค่าจ้างศิลปินนะครับเราจะเอาขนาดไหนเนี่ย แต่กำไรที่ได้เรายกให้ น้องเราเพื่อสม พี่ไม่อยากใช้คำว่าสมทบทุนพี่อยากใช้คำว่า ซื้อให้เลย เพราะพี่คำนวณแล้วอะถ้าเราได้จัด ประมาณถ้าอย่างแบบไม่ได้เลยนะถ้าเกิดได้กำไรสักครั้งละ50 เท่าเงี้ย นะคะสักครั้งละ500 เท่า500 เท่าใช่ไหม ก็500 เท่าเงี้ย เราก็อาจจะสัก4 ครั้งก่อนที่จะถึงปีใหม่ นะครับก่อนที่จะถึงปีใหม่เราอาจจะได้จัดสัก4 ครั้งถ้าเกิดมันได้สัก แค่500 เท่าแต่ถ้าเราช่วยกันดันกลุ่มปิดใช่ใช่กลุ่มปิดมีกลุ่มปิด ใช่ครับแน่นอนเราจัดเหมือนคนอื่นเขาจัดเลยแต่ว่าราคาเราไม่ได้แรงเหมือนคนอื่นเขาเนาะ เราก็ กลุ่มปิดถ้าเราช่วยกันดันกลุ่มปิดช่วยกันเลยกันเนี้ยถ้าได้กลุ่มปิดสัก 10,000 อัพ เราก็จะจัดแค่2 ครั้ง2 ครั้ง 3 ครั้ง โดยที่นะครับโดยที่สมมุติว่าเราสมมุตินะอันนี้พี่สมมติว่าเราลงทุนที่500 เท่า ค่าสถานที่ค่าจ้างศิลปิน ค่า ตีค่านู่นค่านี่ตีอันนี้คือพี่ตีว่าเยอะละ อยู่ที่500 เท่า นะครับอยู่ที่500 เท่า พอเราจัดงานผ่านพ้นไป ค่ากลุ่มปิดค่า หน้างานค่าโต๊ะหน้างานเก้าอี้หน้างานพวกรวมกัน เราหัก500 เท่าเก็บไว้เพื่อที่ เป็นทุนจัดครั้งต่อไป ส่วนกำไรก็จะกำไรน่าจะมาจากส่วนของกลุ่มปิด นะครับตรงนี้ยกให้น้อง อันนี้ถ้าทุกคนเห็นพี่ว่าทุกคนเห็นด้วยแหละนะครับคนที่รักน้องพี่ว่าทุกคนเห็นด้วยแหละ แล้วเราก็จะมีเงินจะมีบัตเจตนะครับมีคอร์สเขาเรียกต้นทุนในการจัดครั้งต่อไป นะครับจัดครั้งต่อไปซึ่งมาครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะรู้งานเยอะขึ้นแหละมันอาจจะต้องอาจจะมีอะไรแบบอะไรเงี้ย อันนี้มันก็อยู่ที่วิธีความคิด ซึ่ง ตอนนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะคุยเลยเผื่อจะได้ประชาสัมพันธ์จะได้บอกต่อกัน อันเนี้ยเกิดขึ้นแล้วแน่นอนทุกคน ตอนนี้พี่ได้คิวของ มีการติดต่อแหละพี่ถามแหละมีการติดต่อว่าคิวที่เราได้ก็คือแก๊งตู้ซิ่งเดี๋ยวต้องรบกวนขอความร่วมมือด้วยนะคะอาจจะต้องให้ช่วยหน่อยนะคะแก๊งตู้ซิ่งขา อ่ะ ก็ในส่วนนี้เราได้คิวแล้วนะครับเราได้คิวของ สรักเพชรวิเชียร ครั้งแรกเราจะจัดเดือนสิงหาคมครับทุกคน อยู่นี่ เดือนสิงหาคม ระบุวันได้เลยวันที่23สิงหาคม เป็นวันเสาร์นะสถานที่พี่บุ๊กแล้วก็คืออยุธยาแน่นอน นะครับอยุธยาแน่นอนอาจจะเป็นที่ หอประชุมที่มหาลัยพี่อันนี้เดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะขอสอบถามทางมหาลัยพี่ก่อนว่า คือมันเป็นหอประชุมใหญ่ๆถ้าคนที่อยู่อยุธยาแล้วเคยผ่านไป หอประชุมของมทรสุวรรณภูมิที่มันจะตั้งอยู่กลางทุ่งที่เป็นสีขาวๆครับ มันจะแบบวิเวกอ่ะมันจะปีกวิเวกมันจะไม่แบบ ไปอยู่ในชุมชนหรืออะไรเงี้ยมันจะมี ใหญ่ๆแล้วก็รอบๆก็จะเป็นพื้นที่ เหมือนที่เลี้ยงวัวอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีที่จอดรถอะไรเงี้ย หลังไหว้ครู ตอนนี้กำลัง กำลัง ให้น้องทำเพจเราต้องทำเพจก่อนเนาะเราทำเพจตรงนี้ก่อนนะครับที่สำคัญครับเรื่องของทุนทุกคนมันก็ไม่พ้นทับหน้าเรานี่แหละนะครับที่เราโดเนทกันทุกวันนี้แหละ นะครับ step แรกที่พี่จะทำอันนี้ขออนุญาตไม่ได้ปรึกษานะก็คือตอนนี้คุยกันในทีมคุยกับมหาเทพบางกลุ่ม บางส่วนแล้วนะครับ วันที่11ทุกคนพี่จะไปคุยกับน้องดาวและพร้อมเซ็นสัญญาคุยเรื่องราคาตกลงราคา พร้อมเซ็นสัญญา ซึ่งการเซ็นสัญญานะครับซึ่งการเซ็น ข้างนอกหรือข้างในพี่หมวยสุวรรณภูมิข้างนอกที่หอประชุมอะครับ ได้ไหมหนูอยู่สุวรรณภูมิปะ มันเป็นของมหาวิทยาลัยอะหอประชุมข้างนอกอะครับที่เขาจัดซ้อมรับปริญญาครับ พี่ดูลืมดูเลยว่าใคร นะครับข้างนอก ใช่ใช่ครับติดสายเอเชียติดใช่ใช่พี่ปุ๋ย เห็นไหมที่เป็นขาวๆอะ อาคารขาวๆที่อยู่แบบข้างนอกเลยอะ